เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะ มาพบกับผม Train Man Cast Gaming นะฮะ โอ้โห ก็ห่างหายกันไปนานนะฮะ แบบนานชิบหายนานเหี้ยๆนานสัสๆเลยนะครับผม ถามว่าทำไมหายไปนานขนาดนี้ ผมขี้เกียจครับ บอกเลยว่าโคตรโคตรละขี้เกียจ ก็เลย อย่างที่เห็นนะ หายไปโคตรนานเลยฮะ ก็ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็น วันปีใหม่นะครับ ก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะฮะ ก็อยากจะบอกว่า วันนี้เดี๋ยวมี cast เกมนะฮะ จัดหนัก เอาเป็น World Warship แล้วกันเนาะ เล่นเป็นแม่งอยู่เกมเดียว ก็ คือว่าคืองี้ครับ ผมเห็นว่าไม่ได้เล่นนานมาก ผมก็เลยจะ วันนี้ก็พิเศษนิดนึงก็อาจจะเล่นหลายลำหน่อยนะ ก็ดูเอาแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับปีใหม่นะฮะ ใครที่ยังโสดนะฮะ ก็ขอให้ได้แฟนในปีนี้นะฮะ ปีหน้าก็ขอให้ท่านไม่ได้โสดข้ามปีนะครับผม ส่วนใครที่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันไปนานๆนะครับ อยู่กันไปนานๆจนถึงปีหน้าแล้วปีต่อๆไปก็รัก กันให้มากๆนะครับผม แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาแล้วกันนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม cast เกมตอนประมาณ ทุ่มหนึ่งเอ้ย สัก 3 ทุ่มแล้วกันนะครับ ไม่ทราบว่า ก็กว่าจะลงเสร็จก็น่าจะเที่ยงคืนพอดีนะฮะ ก็รอดูประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละครับ จริงๆก็อยาก live stream สดนะ แต่ เอ้ย จริงๆก็อยากนั่นแหละอยาก live stream สดนะ แต่ ไลฟ์ไม่เป็น นะฮะ ใครใจดีช่วยสอนก็ขอบคุณมากเลยครับ ไปก่อนนะครับ